สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้ากับบรรยากาศหลังฝนตก บรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกแต่มื้อคืน ตื่นขึ้นมาก็เย็นแบบธรรมชาติบ่ต้องมีแอร์ นี่ล่ะค่ะที่เพิ่นว่าแอร์ธรรมชาติ เย็นสำบายที่สุดแล้ว สระบัวก็จะมีแต่บัวอย่างเดียวบ่ได้ เฮาก็เอาปลามาลงเพื่อเกื้อกูลกัน ข้างบนก็มีบัวให้กิน ข้างล่างก็มีปลาให้กิน ปลาเพิ่งเอามาเลี้ยงได้เดือนเดียวก็ใหญ่เบิดแล้ว ใหญ่เร็วแฮงปลาดุก อย่างใดที่เฮาสร้างไว้ถ้ากินได้แล้วโดยที่บ่ต้องใช้เงินซื้อ เฮาก็สร้างไว้ในสวนของเฮา อยากกินยามใดก็ได้กิน บ่กินก็เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งก็ได้ บรรยากาศตอนเช้าก็เป็นบรรยากาศฝนตกริน ก่อนจะไปขายข้าวก็จะปลูกผักไว้ก่อน ผักที่อยู่ในถาดก็กำลังพอปลูก ฮากเดินเต็มเบ้าเลย เป็นผักกาดตีนหมี แม่มาปลูกซอย นี่กำลังงามๆเลย ปลูกผักแล้วแล้ว ฝนเซาตกก็จะพากันออกไปขายข้าวต่อ ทุ่มเทกับงานได้ แต่อย่าลืมไปว่าชีวิตบ่ได้มีแต่งานอย่างเดียว อย่าปล่อยให้โตเจ้าของเบิดแฮงไปกับสิ่งสิ่งเดียวจนลืมดูแลโตเจ้าของ ให้เวลากับสิ่งที่เฮ็ดให้มีความสุข พักผ่อน ใช้ชีวิตบ้าง เพราะสุดท้ายแล้ว งานอาจแทนกันได้ แต่สุขภาพและก็เวลาของเฮาบ่สามารถมีไผมาแทนที่ได้ ได้เข้ามาอยู่ในสวนแล้วเห็นผลผลิตที่เฮาได้ปลูกเอง แล้วงอกงาม เฮาก็ชื่นใจ เฮาก็มีความสุขแล้ว ชีวิตจริงอาจบ่ได้สวยหรู แต่มันจริง และเพราะมันจริง ทุกรอยยิ้ม ทุกน้ำตา ทุกบทเรียน จึงมีความหมาย อย่าท่าให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ จึงสิใช้ชีวิตแบบที่เฮาเรียนรู้จากมันได้ซุมื้อ แล้วก็ใหญ่จากสิ่งที่มันให้มา แม้บางเทื่อจากที่เป็นบทเรียนที่เฮาบ่อยากเจอมันก็ตาม ต้นดอกกระเจียวก็กำลังงาม บรรยากาศในสวนตอนเช้าก็ อู้ย บักเขือเทศสาวยุต้นเดียวก็ดกดกค่ะ เลาะสวนแล้วเรียบร้อย สาวยุก็จะมาให้อาหารไก่เด้ บาดนี้เพิ่นก็ถ่าอยู่ นี่ล่ะค่ะงานกิจวัตรประจำวันของแต่ละมื้อ เช้าตื่นขึ้นมาเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่ในสวนของเฮา เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเบิดมื้อพู้นล่ะค่ะ ค่อยเฮ็ดไป มันเป็นงานของเฮา เฮาบ่ได้เร่งรีบกับเวลา ให้อาหารไก่เพิ่นก็ อุ้ย บ่ได้ย้านเฮาเด้ค่ะพี่น้อง เพราะเลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อย ไก่น้อยรุ่นนี้ พวกนี้ที่กำลังกินอยู่นี่ แล่นของแข้งของขา ถ้าเห็นคนบ่ได้ย้านเลย นี่ล่ะค่ะ ความรัก ถ้าเฮาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังแล้ว บ่ว่าแต่คนหรือว่าสัตว์เนาะ เฮาเลี้ยงด้วยความฮัก เพิ่นก็ฮักเฮา สัตว์ก็มีหัวใจคือกัน ถ้าเลี้ยงแล้วสิกล้ากินบ่ล่ะหือบัดนี้ พอเว้าแบบนี้แล้ว โอ้ย เลี้ยงแต่ละอย่าง ผัดสิว่าสาวยุเลี้ยงอีหยังแต่ละอย่างก็มีแต่ว่าความฮัก ความฮัก ถ้าผู้ใดบ่เคยเลี้ยงสัตว์ก็สิบ่เข้าใจเด้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ถ้าเฮาเลี้ยงอีหยังแล้ว เฮาเลี้ยงด้วยใจ เฮาฮักเพิ่น เพิ่นก็ฮักเฮาคือกัน ความสุขบ่เคยวัดจากสิ่งที่หรูหรา แต่วัดจากหัวใจที่ฮู้จักพอ พอเพียง บ่แม่นจน แต่คือการอยู่แบบบ่ขาด กิจวัตรประจำตอนเช้าแล้ว แล้วก็ไปขายข้าวต่อจ้า
ข้าวใหม่หอมๆ นะครับ ฮำข้าวปายก็มี รถขายข้าวสารมาแล้ว ข้าวสารนิ่มๆ อ่อนๆ แซ่บๆ ข้าวใหม่หอมๆ เจ้าเก่าคนเดิมครับ มาแล้วข้าวสาร
ที่มาของการสีข้าวขาย ว่าเป็นหยังพวกเฮาคือได้มาสีข้าวขาย แต่พ่อแต่แม่เฮาขายให้พ่อค้าคนกลาง แล้วราคาตกต่ำส่ำใด พ่อค้าเพิ่นก็เป็นผู้กำหนดให้ เฮาก็สิมากำหนดเอาเอง พอมาถึงยุคนี้แล้ว เริ่มต้นจากการสีข้าวเจ้าของขาย สีแล้วเฮาก็เอาข้าวสารไปเลาะขายหาลูกค้าประจำ สีข้าวเจ้าของขายเบิดแล้วก็ไปรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวบ้านผู้เพิ่นเฮ็ดนาขายคือกัน ชาวบ้านอยู่ได้เฮาก็อยู่ได้ สีขายเอง กำหนดราคาขายเอง บ่ต้องให้ผู้ใดมากำหนดราคาให้เฮา แล้วกำหนดถูกกำหนดแพง เฮาก็ต้องจำใจขาย นี่เฮากำหนดเอง เฮาได้กำไร ชาวบ้านก็ได้กินข้าวคือกัน นี่ก็ได้ฮำ ได้แกบ ได้ข้าวปาย ได้ขายสู่ส่วนเลย นี่ก็คือกำไรของการสีข้าว โรงสีน้อยๆ ความฝันมันยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮาก้าวข้ามผ่านมันไปได้ มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยแฮง นี่ก็เป็นข้าวที่สาวยุซื้อจากไทบ้านมาค่ะ เป็นข้าวเหนียวหอมทงเนาะ สายพันธุ์เพิ่นค่ะ นี่ สวยบ่คะพี่น้อง สมชื่อเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง สาวยุนั่งอยู่นี่หอมๆ ค่ะ เฮาก็เอาไปส่งเพิ่น เพิ่นโทรมาสั่ง เฮาก็สี แล้วแต่ออเดอร์ค่ะ ถ้าเพิ่นสั่งหลาย เฮาก็สีหลาย สีแล้วก็เอาไปส่งเพิ่น หรือว่าเฮาก็ขายไปนำจั่งซี้ก็ได้ค่ะ
เต็มรถคือเก่าแม่นบ่ว่าตอมมื้อนี้
รอบนี้ก็มาขายข้าวครับ เต็มรถคือเก่า ข้าวปาย ฮำ ฮำก็มี ข้าวปายก็มีครับรอบนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้ขายบ่
เต็มรถเลยมื้อนี้ พู้นพี่น้องข้างหลัง เออนี่นี่นี่ เจ้าแรกค่ะพี่น้องมื้อนี้
เจ้าแรกแหกหมานครับ เพิ่นเอาสองสอบครับว่าหั่น บ่าวต้อมยกไปแล้วสอบหนึ่ง เดี๋ยวกำลังจะยกไปอีกสอบหนึ่ง
ไปบ่าวต้อม หมานๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้านะ ได้ปะ โอเค ไป หมานๆ คือเก่า
อันก็จะจมอยู่ อันไปทางไหนบ่เห็นมาเอา
น้ำรอบก่อน
เอาหล่นเนาะครับเนาะ หล่นแล้วก็เกิดสงครามสิบ่ได้
สอบหนึ่ง
ทำไมเพิ่นเอาขอสอบหนึ่ง ที่แรกเพิ่นนั้นจะเอาข้าวเจ้า มันบอกว่าตอม
เจ้าบ่มี เจ้าบ่ได้เอามา
ข้าวเจ้าเบิดค่ะพี่น้อง หาซื้อ
หา ไปไสมา คือบ่มาโดนแล้ว แล้ววะ
<laughs> เทื่อสิวนมาพ้อนะบ่าวต้อม
จักมาขายไตอีหยัง ขายอันที่ละเทื่อบ่
เอ้ย ทำไมเพิ่นว่า มาขายข้าวตายอีหยัง ขายปีละเทื่อว่าซั่น
เดี๋ยวมารอบหลัง
มันก็โดนอีหลีล่ะ
เดี๋ยวมารอบหน้าสิมาจอดแอ๊กอยู่นี่เลย สิ
ข้าวกินคู่มื้อเนาะแม่เนาะ เออ
ไปปีละเทื่อมันเฮ็ดบ่เป็นเด้อพ่อแม่
<laughs> เอาแม่เพิ่นว่า ข้าวมาขายปีละเทื่อว่าซั่น <laughs> เราเว้าประชด ลาวถ่าโดนหลาย บ่มาจักเทื่อว่าซั่น
เกินแน่อยู่เด้อ ให้เกิน
พอ พอ
โอ้ย แม่นอยู่เด้
ไป
บ่แม่นบ่ เขาลูกเคยเว้า
<laughs>
ลูกว่าให้กินเลยบ่ ลูกว่าให้กิน
มาพร้อมกันกับฝนว่าซั่นเถาะแม่ว่า ฝนลงเม็ดเลยเด้นี่บ่าวต้อม เริ่มลงเม็ดแล้วค่ะพี่น้อง กำลังสิได้ขายข้าวเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวก็สิรื้อผ้ายางคลุมคือเก่าอะ เอาไปส่งเฒ่าแม่เพิ่นก่อน เออ <laughs> มาตอนฝนตกรินได้นี่ <laughs> ฝนตกรินค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ดึงผ้าติละพ่อมา
รถอาจสิบ่พร้อมในการขายข้าว แต่ว่าใจคนพร้อม 100% วัสดุอุปกรณ์เฮามีส่ำใดเฮาก็ใช้ส่ำนั้นเนาะ
ฝนตกมานั่งพักอยู่เฮือนแม่เพิ่นพี่น้อง เบิ่งเนี่ย <laughs> ฝนตกไปขายบ่ได้ ฝนตกแดดออก ฝนตกริน เดี๋ยวก็หยุดแล้ว แล้วฝนตกเซาก็ไปขายต่อ
แม่สวัสดีครับ
<laughs> แม่สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า <laughs>
ข้าวสารนะครับ ข้าวสาร รถขายข้าวสารมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว
สภาพใหม่
นี่ล่ะ ของทำมาหากินสิมานเป็นอา
ซ่อมแล้วซ่อมอีก
สารมาแล้วเด้อแม่
ข้าวสารไว้กินบ่คะแม่ ข้าวสารเหนียว จ้า เปิดคลังสมบัติ ฝนตกแล้ว <laughs> สิละพี่น้อง อุปกรณ์เฮาบ่พร้อม เฮามีส่ำใดเฮาก็ส่ำนั้น เฮาก็ดัดแปลงเอาเนาะ
โอ้ย จะมาตั๋ว
<laughs>
หมดเรื่องบ่ดิน
คือว่าจะหก
ชีวิตคนเฮาบ่ได้สู้เพื่อเป็นที่หนึ่ง แต่สู้เพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนบ่ได้เกิดมาถึงกองเงินกองทอง บ่ได้มีทางลัดให้ย่าง บ่ได้มีคนคอยซ่อยเหลืออยู่ข้างหลัง แต่เขาก็ยังลุกขึ้นสู้ได้ซุมื้อ ด้วยแฮงของตัวเขาเอง บ่แม่นเพราะอยากเก่งกว่าไผ แต่แค่บ่อยากกลับไปลำบากคือวันเก่าๆ ชีวิตคนสู้มันบ่ได้ง่าย แต่ทุกหยดหยาดเหงื่อ ทุกบาดแผล มันคือศักดิ์ศรีของคนที่บ่ยอมแพ้ เพราะทุกคนที่ลำบากที่สุด คือคนที่เข้าใจคำว่า พยายามได้ดีที่สุด อย่าหยุดถ้ายังหายใจ อย่าถอยถ้ายังมีแฮงย่าง เพราะทุกก้าวของคนสู้
สองเจ้า
คือก้าวที่มีความหมายเสมอ
ลูกค้าสองเจ้า <laughs> มา อีกเจ้าหนึ่งเด้
เจ้าเดียว โอ้ ก็ว่าอยู่สิ
มันเป็นหยัง คนละหน้าวะ <laughs> มันบ่ไปไสวะ โอ้ย บ่ได้กินกาแฟบ่ เลยบ่ตื่น บ่าวต้อม บ่าวต้อมบ่ได้กินกาแฟ โอ้ย ใส่หลายปานใดก็บ่
ลืม
บ่ไป
หันว่าอยู่ มันคือเต็มแล้ว มันคือบ่ไปแล้วสั่ง
<laughs> แม่เพิ่นจะเอาเครื่องสอบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้อมกำลังเบิ่งให้
เอาเครื่องสอบเด้อ
นี่สิแบ่งให้
เอ้ย อยากได้ใหม่ๆ ข้าวงามๆ คือผู้ขายเด้อพุ่นนะ ถ้าแม่ว่า
งามบ่
ตาย โอ้เนี่ย
สวยอยู่เด้แม่ ข้าวรอบนี้ ลูกได้มางามอยู่ข้าวรอบนี้
งามนิ่มหอม นึ่งกินแล้วมื้อเช้า
บ่
แซ่บ
ติด
มันสิจักบาท
เบิ่งล่ะ ติดเบิ่งสิจักบาท
สมมุติมา
ถ้ามันงามคือลูกสาวนี่ยังมา
ข้าวสาร รถข้าวสารมาแล้ว ข้าวสารสดๆ อ่อนๆ ข้าวสารเด้อครับ ข้าวสาร รถขายข้าวสารมาแล้ว เจ้าเก่าคนเดิม
ชีวิตที่ดีที่สุดคือการเป็นคนธรรมดาที่มีความสุขที่สุด พออยู่ พอกิน มันก็สุขดีอยู่แล้ว บ่ต้องหวือหวา บ่ต้องยิ่งใหญ่ บ่ต้องย้านไผมาทำร้าย การเป็นคนธรรมดามันก็สุขดีอยู่แล้ว พอใจบ่อยากได้ มันก็สุขดีแล้วล่ะ แค่ใดแค่นั้น บ่ไหวก็พัก ถ้าไหวก็ไปต่อ บ่คิดหลาย บ่ทุกข์ไปกับมัน แค่เฮ็ดซุมื้อให้มันดีที่สุด ตามวันเวลาของเฮาที่มีอยู่
ข้าวเหนียวมีเบิดทุกข้าว ข้าวเจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี
โอ้ ปัดเลย โอ้ย กินจนเติบแล้วข้าวเจ้านี่
กินกับหมากับแมว บ่มีไผกินนำหลายดอก
ดีแล้วล่ะ
ลูกผัวผัวหลาก็บ่มีดอก
หัวไปไส 10 เด้อ ห้ามมือ มี 3 โล
สอบละ 1,000 ครับ 40 กิโล
ขี่ออกไปแล้วเพิ่นโทรนำกลับมาใหม่ซอยเก่าค่ะพี่น้อง
แบก
แบกแล้วบาดนี้ ไปบ่ต้อมไป แบก ไป พูด ไปแล้ว เอ้า เพื่อเงินค่ะเนาะพี่น้อง ใส่อยู่ตั้งกล้องไว้แล้ว มีหลักฐานแล้ว
อิหยัง
มา มีเวลา
ข้าวสารนิ่มๆ บ้านเฮามาแล้ว เจ้าเก่าคนเดิม
อากาศร้อนแฮงครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเฮาก็เหลืออยู่สามกระสอบเนาะ
สาม ก็อีกครึ่งหนึ่ง
กับอีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวก็สิเอาไปให้ผู้เพิ่นสั่งเนาะ เอาไปให้ผู้เพิ่นสั่งก่อน
เอ้า ผู้เพิ่นสั่งบ่ทันให้แม่นบ่นี่
บ่ทันให้ เดี๋ยวเพิ่น
พอดีเบิดเลยเดี๋ยวนี้
เบิดพอดี รอบนี้
ฝนตกวังหันนี่ แล้วก็บ่แดด แต่ว่าเอาค่ะพี่น้อง มันเอา <laughs> เอาครึ้มฟ้าครึ้มฝน เอาแบบนี้ล่ะ เห็ดออกดีอยู่ซั่น
ไป เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อครับ ไปกันเลย
ไป
ยังบ่ให้อยู่
เบิ่งติเลยพี่น้อง รอบที่แล้ววุ่นวายกัน แล้วเพิ่นเอาใส่กระเป๋าเสื้อเพิ่น เพิ่นเสี่ยงพี่น้อง แต่อย่า
พอถามแล้วเนี่ย เราเอาเขาบ่
อย่ามาทำส่ง พี่น้อง มื้อวานนี่ สาวยูสูนแฮงเด้นี่ อยากได้ไก่ ฮู้ว่ามื้อนี้สิมาขายข้าว ได้เบอร์ เพิ่นขอเบอร์กันมาแต่รอบที่แล้ว เพิ่นมาขายข้าว แล้วเพิ่นพ้อ เพิ่นว่าไก่ป่างาม เพิ่นว่า แล้วลักโทรหาลูกค้าสิจับ ให้ลูกค้าจับไก่ให้ จับไก่ให้แล้ว บัดถ้ามาขาย เนี่ย ยังจ่มบ่ทันได้แล้วอยู่ มาขายพี่น้อง มาขายข้าวแล้ว ฮู้ว่าเจ้าของสิมาขายทางนี้ สาวยูบ่ฮู้เรื่องนำนี่ สาวยูสูนอยู่ อยากได้ไก่ป่าอีก เพิ่นว่า สั่งให้เขาจับให้แล้ว ข้อยต้องไปเอา เพิ่นว่า หักคอคักๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาอยู่หน้าประจำให้เจ้า
อยู่หน้าแค่
เบิ่งแน่พี่น้อง พูด พูด
มันสิใหญ่บ่คืออันแม่
บอกเจ้าของเพิ่นจับไก่ไว้
ตัวใด ตัวน้อยๆอีกบ่ ไว้ก็ใหญ่แล้วเนาะ นั่นแม่มัน
คือจะเอาหลายโตแท้ เจ้าคือจะเอาไปหลายโตแท้ บ่าวต้อม
ไก่บ้านคือกัน
บ่สนใจสาวยูเลยพี่น้อง
ไก่ต่อบ่
ไก่ต่อ พันธุ์ไก่ต่อมัน
มันขันเหรอไปนี่
พูน ลักพกถุงมาพร้อม พูน ได้ถุงมาพร้อม เอาถุงมาพร้อม อันฮู้ว่าสิมาเอาไก่ ลักโทรสั่งไก่ บัดถ้ามาไก่สิฮอดแล้ว ข้อยสั่งไก่ไว้ เพิ่นว่า
ถุงก็เตรียมพร้อม
โอ้ ไก่เบิดแล้วบ่ บ่าวต้อม
เบิดแล้ว เหลือสองสอบ
ไปละ
เอาพอยกให้ผมเนี่ย เดี๋ยวเลยอ้ายมาสั่งให้
เอาเท่าใด 200 เนาะ โอเค พี่สั่งให้
แล้วดูแบบอันเนี้ยครับ เหลือหลายปานใดล่ะ
<laughs> เหลือส่ำนี่ <laughs> ข้าวเบิดแล้ว เหลือส่ำนี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเบิดแล้ว ข้าวเจ้าเบิดค่ะ เหลือแต่ข้าวเหนียว <laughs> เบิดแล้ว เหลืออยู่หน่อยๆนึง ไป ข้าวเหลืออยู่บ่หลายค่ะพี่น้อง สิเบิดแล้ว <laughs> ข้าวเหลืออยู่กระเป๋าหน่อยๆนึง เทื่ออาจจะพากันเมือเลยค่ะพี่น้อง ข้างหลัง
เอาเบิดมาพอเนาะ
เออ เหลือ 125 บาท
เหลือส่ำนี่ เบิดละบาทนี่ เอางาม
ค่ะ ผู้ใดจะเอาไปผสมข้าวนิ่มกินก็ได้ หรือว่าไปให้ไก่ก็ได้ค่ะ ไปให้ไก่ก็ได้
125 บาท
ครับ
มันหมด หลายอยู่
5 โลครับ
หลายแหละ ให้ลาวไป
เบิดแล้ว เหลือแค่นี้ละค่ะ
แถมฟางมัดปากนี่
เอาพ่อมาแถมฟางมัดปากแน่ ว่าซั่น โอ้ย ว่าบ่ตะลึงตื่นเนาะ
เบิดแล้วครับ ตอนนี้ข้าวเฮาก็เบิดแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางกลับ
ตอนนี้บ่าย
ตอนนี้บ่าย 2
บ่าย 2 ฮอดทุ่งนาแล้ว
ว้าย มาแฮง
มื้อนี้ก็ได้กลับบ้านเร็ว บักน้อยๆ หัวเหม่งๆ นี่ก็ถ่าแม่ ถ่าซื้อขนมมาฝาก ถ่าฮับขนม ตามประสาเด็กน้อยนะคะ แม่ก็ได้ของมาฝาก ก็นี่ล่ะค่ะ ชีวิตของคนบ้านนา บ้านเฮา บ้านเฮาก็อยู่ส่ำบ้านเฮา
ขอบคุณครับหรือยัง
นี่ล่ะเนาะค่ะ ความสุขของคนเฮา บ่ต้องขออิหยังมากมาย เฮาอยู่แบบใดก็ได้ ขอให้เฮามีความสุข ถ้าเฮาอยู่แล้วเลิศหรูอลังการ เฮาบ่มีความสุขก็เท่านั้น อยู่แบบบ้านๆ ความสุขแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะ ตื่นเช้ามากับบรรยากาศดอกไม้ในสวนสวยๆ ที่ฝนตกริน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากครอบครัวน้อยๆ ของพวกเฮาแหน่เด้อจ้า ว่าสิเป็นไปจั่งใดในการเฮ็ดเกษตร ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง มีอิหยังก็แนะนำติชมเข้ามาได้ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ สาวยูอ่านทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ว่าคลิปหน้าสาวยูสิมีอิหยังเกี่ยวกับเกษตรลงสู่พี่น้องเบิ่ง ก็ขอฝากเลยเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า